แฉความลับของเจชนาธิปใครๆก็รู้ว่าเมสซี่เจนั้นแข็งแกร่งแค่ไหนอย่างไรถึงจะแข็งแกร่งได้แบบพี่เจชนาธิปเคล็ดลับที่จะไม่ลับอีกต่อไปนี่ก็คือพี่เอ็กซ์ซีวัต CEO ของ
แล้วไหน เคล็ด และ ที่
arifootball นี้ได้จับมือกับเจชนาธิปโรงเรียนสอนฟุตบอลชนาธิป
บัตร เปิด ชนะ
Football Academy เปิดตัวแล้วอย่างยิ่งใหญ่แต่จ๊าบก็ได้มาเป็นสักขีพยานซะด้วยคือโอกาสทองของวัยรุ่นฟันน้ำนมอายุ
เปิด มิน นี่ ไอ
6-12 ที่รักในฟุตบอลและอยากจะเก่งเหมือนพี่เจ
ที่
ออกแบบหลักสูตรด้วยคุณพ่อจุ้งกิตภพคุณพ่อของเจชนาธิปตอนเด็กๆเจถูกฝึกฝนมาแบบไหนก็จะอยู่ในหลักสูตรนี้ทั้งหมดเน้นการเล่นบอลได้ทั้งสองเท้า basic แน่นๆเทคนิคที่ใช้บ่อยในสนามเรียกว่าเทคนิคทุกอย่างที่ทำให้เป็นพี่เจในวันนี้เวลาลงสนามกันแล้วเลยนะครับว่าน้องๆแต่ละคนนี่สายตาที่พร้อมจะลุยกันเต็มที่ก็มีโค้ชผู้ฝึกสอนเป็นมือซ้ายและมือขวาของคุณพ่อจุ้งมาสอนเองดูแล้วเขาเน้นการครอบครองบอล
กิจ ตอน ก็ เน้น เน้น ฝึก ถึง บอก และ ที่ จากที่
control บอลเป็นพิเศษให้เล่นบอลได้ทั้งสองเท้าก็ให้ความสำคัญกับการจับบอลแรก first touch ดีอะไรก็ดีก็ไม่ได้มีแต่น้องๆผู้ชายน้องผู้หญิงก็มีเก่งด้วยเหมือนง่ายใช่ไหมเพื่อนๆแต่พอเอาจริงแล้วมันไม่ง่ายเลยนะสังเกตดูดีๆว่าน้องๆเขาจะใช้ทั้งสองเท้ามีเรื่องของการเคลื่อนที่ความเข้าใจของเกม
เน้น และ เฟิร์ส และ ดู สัง ยัง ที่
sportsmanship สมองที่เล่นบอลฉลาดเหมือนเจชนาธิปเลยนะครับว่าบรรยากาศของคลาสการเรียนนั้นดีมากสิครับกองเชียร์ก็มีพี่เจครับแอดมินเต้จ๊าบขอสักเม็ด
บอก ดู เพียบ go
go go เรียบร้อยงานในวันนั้นก็จะมีช่วง Meet and Greet ด้วยนะครับและพลังงานของกัปตันฟุตบอลทีมชาติทุกคนดู
นี่แหละ ไทย
happy มากๆงานสนุกก็อบอุ่นน้องๆคนไหนที่มีอายุ
และ
6-12 ปีอยากเทพเหมือนพี่เจชนาธิปกันที่ฟิวเจอร์อารีนารังสิตที่พระราม
แล้ว เจอ และ
3 อารีนาข้อมูลเพิ่มเติมอยู่ในคอมเมนต์หรือค้นหาชนาธิป
ข้อ
Football Academy ได้ทุกช่องทางด่วนเลย
ด่วน